สวัสดีค่ะ ผู้ร่วมรับฟังทุกท่าน วันนี้ดิฉันนางสาว Araya Homhual นักศึกษาหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต ชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลา วันนี้นะคะดิฉันได้มีโอกาสในการนำเสนอนะคะ แผนสุขศึกษาในเรื่องประโยชน์ของการอยู่ไฟค่ะมารดาหลังคลอดส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีความเหนื่อยล้าปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการคลอด นอนหลับพักผ่อนได้น้อย เนื่องจากปวดนะคะมดลูก แล้วก็ปวดแผลฝีเย็บ แล้วก็ปวดแผลผ่าตัดค่ะ เต้านมคัดตึงและต้องให้นมลูกนะคะ การฟื้นฟูสุขภาพของมารดาหลังคลอดจึงมีความสำคัญมาก ทางเลือกหนึ่งของการดูแลนะคะ ก็คือการดูแลแบบพื้นบ้าน หรือที่เรียกกันว่าการอยู่ไฟค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าการปรับสมดุลตามหลักทฤษฎีธาตุแล้วนะคะ จะประกอบด้วยการนั่ง หรือว่าการนอนผิงไฟ เข้ากระโจม นวดประคบ และการรับประทานอาหารค่ะ โดยมารดาหลังคลอดนะคะ สามารถเลือกและปรับวิธีการอยู่ไฟตามความเชื่อของครอบครัวได้ และปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างเป็นวัฒนธรรม และความสะดวก ปัจจุบันนะคะก็เลือกใช้การอยู่ไฟทั้งสถานบริการของรัฐ หรือจะปฏิบัติเองอยู่ที่บ้านเพื่อการดูแลสุขภาพของมารดาหลังคลอดค่ะ การอยู่ไฟนะคะมีวิธีปฏิบัติหลากหลายมาก ได้แก่การนั่งหรือว่านอนผิงไฟนะคะ หรือว่าการนั่งทาน การเข้ากระโจม การอาบน้ำสมุนไพร การนวด การประคบ แล้วก็การทับหม้อเกลือ และการรับประทานอาหารค่ะ โดยมีการใช้ความร้อนนะคะ ทุกกิจกรรมเพื่อปรับความแปรปรวนของร่างกายนะคะ อันเป็นผลสืบเนื่องจากการตั้งครรภ์และการคลอดนะคะ ให้มีความสมดุล ซึ่งการอยู่ไฟก็มีผลต่อสุขภาพของมารดาหลังคลอดดังนี้ค่ะ ร่างกายนะคะมีความอบอุ่นเพราะถูกความร้อนพาไปทั่วร่างกายโดยเป็นการไหลเวียนเลือดนะคะ ซึ่งการไหลเวียนเลือดนะคะ จะส่งผลให้กับกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นผ่อนคลาย ซึ่งกิจกรรมของการอยู่ไฟเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ก็จะมีการนั่งหรือว่าการนอนผิงไฟนะคะ 2 ก็คือการอาบน้ำสมุนไพร 3 ก็คือการนวดประคบ และ 4 ก็คือการทับหม้อเกลือค่ะ ค่ะ แผลฝีเย็บนะคะ ก็จะแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบเพราะมีการเจริญและฟื้นตัวของเซลล์เนื้อเยื่อจากเม็ดเลือดแดงนะคะนำออกซิเจนเข้ามาสู่เนื้อเยื่อค่ะ ต่อมานะคะก็จะช่วยกระตุ้นนะคะ การหดตัวของมดลูกนะคะ ช่วยให้มดลูกนะคะ เข้าอู่และขับน้ำคาวปลาค่ะ โดยมีการนำสมุนไพรที่ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ก็คือว่านชักมดลูกค่ะ ส่งเสริมความสุขสบายนะคะ ช่วยให้ร่างกายนะคะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีความสดชื่น เพราะความร้อนนะคะจะช่วยให้หลอดเลือดนะคะ ขยายตัว จึงกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ เข้าสู่ในร่างกายค่ะ การดูแลสุขภาพของมารดาหลังคลอดนะคะ นอกจากการปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้ว การอยู่ไฟก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของมารดาหลังคลอดนะคะ เป็นการปรับสมดุลธาตุภายนอกร่างกายด้วยโดยความร้อนชนิดตื้นที่มารดาหลังคลอดนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิความร้อน และกำหนดระยะเวลาของการอยู่ไฟตามความเหมาะสม ให้เหมาะกับสภาพร่างกายของตนเอง ซึ่งมารดาหลังคลอดและสมาชิกในครอบครัวหรือผู้ดูแลสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะสมบนพื้นฐานของความเชื่อและการฟื้นฟูเพื่อให้สุขภาพดีหลังคลอดต่อไปค่ะ